วันว่างติดซีรีส์พามาชมไฮไลท์ EP 3 หรือว่า EP ย่อย 5 และ 6 ของ Taxi Driver ค่ะ
실례하지 만 말 씀 좀 여쭐게요.
พักจองมิน เด็กนักเรียนหนุ่มที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาใหม่
새로 전학 온 우리 박정민 소개하자. 안녕.
เขาถูกนักเรียนเกเรของห้องบูลลี่ไถเงิน และทำร้ายร่างกายเขาค่ะ ซึ่งพักจองมินได้ฟ้องครูประจำชั้นแล้ว
서로 어색 해서 그런 거 니까
แต่ครูก็ไม่ยอมช่วยอะไรเขาเลย
좀 자주 까누 면 좀 좋겠다.
เมื่อพักจองมินโดนรังแกอย่างหนักขึ้นหนักขึ้น เขาจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจในโรงพัก แต่ทางตำรวจกลับติดต่อไปที่โรงเรียน แล้วเรื่องก็จบลงด้วยการยอมนักเรียนเกเรเหล่านั้นเฉกเช่นเดิม
아니면 정 말 프로그램 심하다 고만 하지 말 자. 응?
เมื่อพักจองมินสิ้นหวังกับชีวิต เขาจึงตัดสินใจจะฆ่าตัวตายค่ะ แต่แล้วเขาก็ได้พบกับนามบัตรของแท็กซี่สายรุ้งเข้า คิมโดกีและทีมแท็กซี่สายรุ้งจะมีแผนการอะไรในการแก้แค้นคืนครั้งนี้ ตามไปมันเต็มๆกันได้ที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน viu กันเลยนะทุกคน